เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต challenge ของเรากันทุกคน Good morning สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆก็คือชะเดนสมุดเราเสร็จแล้ว Live the Dream ทุกคนมันสวยมาก สมุดเล่มนี้เป็นสมุดปกแข็งทุกคนมองแล้วแบบน่ารักมาก ทุกคนลองดูใกล้ๆ คือ feel น้องแบบสวยมากเลยอะส่วนข้างในก็เป็นกระดาษสีขาวเนาะเขียนไปได้เรื่อยๆเลย หก เดือน แล้วในแต่ละเดือนอะเราก็มีสรุปด้วยว่าเดือนนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตไหม แล้วก็มีเป็นโน้ตต่างๆ ทุกคน เล่มจริงมันสวยมากจริงๆทุกคน สีมันตรงมากแล้วมันก็แบบมันน่ารักมากเลยอะทุกคนมันน่ารักจริงๆอันเนี้ยคือแบบมันน่ารักมาก คือเราดีใจมาก เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นวันแรกทุกคนเพราะเพิ่งได้มาเมื่อวานเอง มามาทำ morning routine ของเราก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต challenge ของเรากันทุกคน เจ็ดสิบห้า soft challenge สำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่เราไม่รู้ว่า เจ็ดสิบห้า soft challenge คืออะไร มันคือ challenge ที่จะฝึกวินัยในตัวเองทุกคน คือเราต้องทำตามกฎแบบบางอย่างเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า วันด้วยกัน ถ้าเราขาดวันไหนคือเราต้องเริ่มไปนับหนึ่งใหม่ทันที มันไม่มีการที่จะมาแบบผ่อนปลนได้ ในส่วนของกฎเราก็คือ หนึ่ง ออกกำลังกายทุกวัน สอง อ่านหนังสือทุกวันที่ไม่ใช่หนังสือนิยายนะ สาม มี calorie deficit ทุกวัน นั่นก็คือการที่เรากินไม่ถึงแคลที่เราควรจะได้รับในแต่ละวันนั่นเอง แบบสมมติว่าปกติเราควรจะได้รับ สองพันหนึ่งร้อย แคลอย่างเงี้ย เราก็กินประมาณแบบ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย แคล มันจะเกิด calorie deficit ก็คือแคลอรี่ที่ไม่ถึงขึ้นมา ทำให้เราสามารถลดไขมันของเราลงได้ ข้อที่ สี่ คือเราต้องวัด body composition ทุกอาทิตย์ การวัด body composition ก็คือการที่เราจะได้เห็นว่าไขมันเราลดลงไปเท่าไหร่ กล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ หรือว่าน้ำหนักน้ำน้ำหนักตัวเป็นยังไงทุกคน มันจะไม่ได้มีแค่น้ำหนักตัวอย่างเดียว ซึ่งแบบมันไม่สามารถบอกอะไรเราได้ แต่อันเนี้ยมันจะบอกเลยว่าไขมันเราเหลือกี่กิโล กล้ามเนื้อเราเหลือกี่กิโลอย่างเงี้ย มันจะลึกกว่า ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายคือถ่ายรูปตัวเองทุกหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน สรุปที่เราต้องทำทุกวันเลยนะ คือมีออกกำลังกาย อ่านหนังสือทำ calorie deficit อีก สอง อันที่เหลือคือทำทุกอาทิตย์คือทำ body composition แล้วก็ถ่ายรูป อันนี้คือ เจ็ดสิบห้า soft challenge ของเรา ตอนนี้เราเข้าสู่ week ที่ สี่ แล้วทุกคนก็คือผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่ง เดือน เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง มันยากหรือเปล่า แล้วก็จะพามาดูชีวิตปกติของเราด้วยว่าเราทำอะไรบ้าง ทุกคนแต่เมื่อวานเราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้ Dream Journal มาใช่ไหม มันเพิ่งมาส่ง แล้วแบบน้องออกมาน่ารักมากจริงๆ พูดไปกี่รอบแล้วว่ามันน่ารัก คือแบบมัน perfect มากอะเรารู้สึกดีใจ ก็คนที่สั่งสามารถรอได้เลยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้สั่งเล่มจริงสามารถลงไปดูข้างล่างได้เดี๋ยวเราจะปักไว้ที่คอมเมนต์ วันนี้เป็นวันหนึ่งของอาทิตย์ที่เราต้องมาวัด body composition แล้วก็ถ่ายรูป ฉะนั้นเราก็จะมาวัด body composition ที่ยิมของเรากัน ทุกคนใน seventy-five soft challenge มันก็จะมีการออกกำลังกายทุกวันใช่ไหม เรารู้สึกว่าความจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ตอนที่เราออกกำลังกายแบบก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่จะทำ challenge อะเราออกกำลังกายประมาณแบบสี่ครั้งต่ออาทิตย์ใช่ไหม เรารู้สึกว่ามันยากกว่าตอนนี้อีกที่เราออกทุกวัน ทุกคน get ไหม คือแบบมันคือการที่เราสร้างนิสัยมันออกมาแล้วอะทำให้เราไม่ต้องใช้พลังใจมากในการที่จะไปออกกำลังกายอะคือปกติตอนที่เราออกกำลังกายสี่ครั้งต่ออาทิตย์ใช่ไหมต้องใช้พลังใจเยอะมากในการที่จะไปออกในแต่ละครั้ง แต่ครั้งนี้คือมันเจ็ดวันต่อสัปดาห์ไง เราไม่ต้องคิดมากว่าเราจะไปออกดีไหมหรือเราจะไม่ออกดี คือเราต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าเราทำมันทุกวันอะฉะนั้นตอนเช้ามันก็เลยไม่ได้ยากสำหรับเราในการที่เราจะออกมาออกกำลังกาย เรารู้สึกว่าข้อนี้เป็นข้อที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ขึ้นนิดนึง เพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะยาก แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ยากเท่าที่คิด แล้วในกฎข้อสี่กับข้อห้าใช่ไหมวัด body composition กับถ่ายรูป อันนี้ก็ไม่ได้ยากเลย เพราะว่ามันไม่ได้ทำทุกวัน มันทำเป็นอาทิตย์ละครั้ง แล้วเราก็แบบตื่นเต้นมากที่จะเห็นผลลัพธ์ว่าในแต่ละอาทิตย์เราพัฒนาไปแค่ไหน ไขมันเราลดไหม น้ำหนักกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นไหมอย่างเงี้ย แบบมันแล้วแต่มากว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะขึ้นหรือมันจะลง อาทิตย์เนี้ยมันขึ้นเยอะมาก แต่เราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร มันอาจจะเป็นเรื่องของ ไม่รู้อะแบบร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวันใช่ไหม การที่เราวัดวันหนึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา ฉะนั้นเราเลยต้องวัดไปเรื่อยๆไง วัดแบบถี่ๆไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะมาวัดอีกรอบนึง เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าวันนี้มัน accurate หรือเปล่า เพราะที่เราวัดมาก่อนหน้านี้มันจะค่อนข้างสมเหตุสมผล คือไขมันมันจะลดลงบ้าง หรืออาจจะขึ้นบ้างแต่ขึ้นไม่เยอะ กล้ามเนื้อมันก็อาจจะลดลงบ้างหรือขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยผลลัพธ์มันแบบมันดูแปลกๆอ่ะ ฉะนั้นเราอาจจะมาวัดใหม่วันพรุ่งนี้ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังรู้สึกดีกับร่างกายตัวเองอยู่ คือวิธีดูว่าร่างกายเราโอเคไหมหรือน้ำหนักเราโอเคไหม ไขมันเราโอเคไหมกล้ามเนื้อเราโอเคไหมอ่ะ คือการที่เรามองในกระจกแล้วเรารักในสิ่งที่เราเห็นหรือเปล่า ถ้าเรารักในสิ่งที่เราเห็นน่ะ ไม่ว่าไขมันเราจะเยอะขนาดไหน กล้ามเนื้อเราจะเยอะขนาดไหนอ่ะ มันก็โอเคแล้ว ถ้าเรารักในสิ่งที่เราเห็น แต่ทุกคนมันก็ต้องมา balance ด้วยว่าสุขภาพเราตอนนั้นมันดีหรือเปล่า ถ้าสุขภาพไม่ดีแต่เรารักในสิ่งที่เราเห็นน่ะ อันนี้ก็ต้องแบบมา balance กันหน่อยว่า ต้องทำยังไงให้เรารู้สึกดีด้วย แล้วก็สุขภาพเราดีด้วย แต่ถ้าสุขภาพเราดีด้วยแล้วเราชอบในสิ่งที่ตัวเองเห็นด้วย อันนี้คือแบบ combo ที่แบบ perfect มากทุกคน เราก็จะพยายามไปถึงจุดๆนั้นเหมือนกัน จุดที่เรารู้สึกพอใจกับร่างกายแล้วก็สุขภาพดีด้วย ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวกลับไปที่ห้องของเรา
อาบน้ำเรียบร้อยทุกคนกลับมาละ เป็นอะไรที่ร้อนมากช่วงนี้ เชียงใหม่ยังร้อนอะกรุงเทพจะขนาดไหนนะ มาอัปเดตกันต่อเรื่อง seventy-five soft challenge อันแรกก็คือออกกำลังกายใช่ไหม อัปเดตไปแล้ว อันที่สองก็คือการอ่านหนังสือทุกวัน ทุกคนเราไม่อยากจะเชื่อว่าอันนี้จะเป็นอันที่ยากที่สุด คือแบบปกติเราจะอ่านหนังสือก่อนนอนใช่ไหม แล้วบางวันเราก็เข้านอนสายอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลืมทุกคนลืมอ่านหนังสือ แต่ว่า ทุกครั้งเลยนะ แบบหลับไปแล้วใส่ผ้าปิดตานอนเรียบร้อยแล้วนะ เราก็คิดขึ้นได้ว่าอ้าวลืมอ่านหนังสือ ก็ต้องตื่นขึ้นมาอ่านหนังสืออะอย่างนี้จริงๆ อย่างน้อยก็ขอให้ได้อ่านก่อนหนึ่งหน้า ก็ถือว่าโอเคละ เราคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นถ้าเราทำตอนเช้า แต่เรารู้สึกว่ามันดีกับเรากว่าถ้าเราอ่านก่อนนอน เพราะว่าถ้าเราอ่านก่อนนอนเราจะรู้สึกว่าเราง่วง ทุกคนเราจะง่วงเร็วมากถ้าเราอ่านหนังสือก่อนนอน มันเลยเป็นเหมือนตัวช่วยที่ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น เราก็เลยยังอ่านหนังสือก่อนนอนอยู่ ส่วน calorie deficit เรารู้สึกว่ามันก็ยากแหละ แต่มันยากแบบควบคุมได้อะเพราะว่าเรากินอย่างนี้ทุกวันมันก็จะเริ่มชินใช่ไหมทุกคนแต่ผล body composition ของรอบเนี้ยแปลกใจมากจริงๆนะ คือไขมันเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งกิโล แล้วแบบหนึ่งกิโลมันคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แคลเลยนะ แล้วเรา calorie deficit ทุกวันอะเราก็มั่นใจนะว่าเรา calorie deficit แต่ว่าถ้าผลมันออกมาอย่างนี้แบบจริงๆอะมันแปลว่าเราไม่ได้ calorie deficit เราก็ยังคิดนะว่าเราสามารถ กินแบบคุมอาหาร เจ็ด วันได้เกินวันละ หนึ่งพัน แคลเลยเหรอ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม ฉะนั้นผลรอบนี้มันก็เลยรู้สึกแปลกๆสำหรับเรา ก็ไม่เป็นไร เราดูแค่แนวโน้มไปเรื่อยๆ เราลองไปดูแบบรูปตอนต้น challenge ใช่ไหม เพราะมันห่างกันเดือนนึง เรารู้สึกว่าเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> คือไม่ได้เห็นความแตกต่างอะแต่เราว่าเราเห็นความแตกต่างนะ แบบด้วยตาของตัวเองอย่างเงี้ย แต่ว่าในรูปมันก็เหมือนเดิมเป๊ะจริงๆนะ It's okay เพราะว่า I like what I see in the mirror เรายังชอบตัวเองอยู่ วันนี้คิดว่าจะไม่แต่งหน้า เพราะว่า เพราะว่าไม่อยากแต่งหน้า หรือเราควรแต่งหน้า เอาแก้มสักนิดสักหน่อยก็พอเนาะ เราว่านะ หน้าเราอะแค่ทาแก้มกับทาปากก็เหมือนแบบ full makeup แล้วอะเพราะเราก็ประมาณนี้ทุกวันจริงๆ แต่ว่าถ้ามันเป็นวันที่เราแต่งหน้าอาจจะแบบมีรองพื้นมาด้วย แต่เป็นรองพื้นแบบบางๆ อาจจะมีกรีดตาด้วยนิดหน่อยต่างๆ แต่มันก็ไม่ได้ต่างมากกับวันที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้า ทุกคน get feel ไหม มันแค่จะแบบเนียบกว่า
มากินข้าวกันทุกคน ช่วงนี้ยังกินเหมือนเดิมเป๊ะเลยตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นสองมื้อ อันนี้เป็นมื้อใหญ่มื้อแรกของวัน เป็นผัดผักอะไรสักอย่างหนึ่ง เรารู้สึกว่ามันง่ายกับชีวิตเรามากที่จะไม่ต้องคิดเรื่องข้าวเช้า คิดแค่เรื่องข้าวเย็น เพราะว่าตอนเย็นเรากินแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ แล้วทุกคนขอขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ มันสวยมากเลยอะคือเราวางสมุดไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เห็นทุกครั้งแล้วมันแบบ มันสวยอะมันสวยจริงอะภูมิใจทุกคนไปซื้อกันได้ ทุกคนกล่องเพิ่งมาส่ง เดี๋ยวเราจะมาแพ็คของให้ทุกคนดูหนึ่งครั้งว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราใส่อะไรลงไปบ้าง อันนี้ก็เป็นกล่องไดคัตนะทุกคน เดี๋ยวก็ต้องมา นั่งพับก่อน จากนั้นเราก็จะห่อหนังสือเล่มนี้ด้วยกระดาษ
พอห่ออย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะแปะสติกเกอร์ สติกเกอร์ thank you thank you นะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็จะกระดาษสีเขียวมารองพื้นมันหน่อย น้องก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ ฝึกเป็นแม่ค้าแพ็คของครั้งแรก สนุกเหมือนกันนะ น่ารักมากด้วย ใครที่สั่งไปแล้วก็รอรับของได้เลย เดี๋ยววันจันทร์จะไปส่งให้ Good night นะทุกคน เออ ขออีกอย่างคือเราเพิ่งได้หนังสือเล่มนี้มา How to Win Friends and Influence People เป็นหนังสือที่ตื่นเต้นมากที่จะอ่าน เดี๋ยวคิดว่าจะอ่านวันพรุ่งนี้ อืมสภาพผม Good night everyone, see you in the next video. ฝันดีนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย.